พาไปดูเรื่องแปลกที่ชาวบ้านนำของเล่นค่ะ ไปเซ่นไหว้เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ในพื้นที่อำเภอหนองบุญมากค่ะ ที่ใต้ร่มต้นโพธิ์และต้นหว้านะคะ ภายในที่พักสงฆ์บ้านดอนทะยูง ตำบลสารภี อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา เป็นจุดที่รวบรวมเอาต้นแล้วก็ตอตะเคียนที่ถูกกู้ขึ้นมาจากลำน้ำจักราชที่ไหลผ่านตลอดทั้งหมู่บ้านค่ะ เอามาเก็บรวบรวมไว้ แล้วก็ถูกผูกด้วยผ้าสามสีเจ็ดสี รวมจำนวน สิบหก ต้น พร้อมทั้งมีชุดสบายจำนวนหนึ่ง รวมถึงร่องรอยการจุดธูปเทียนบูชาตามความเชื่อของชาวบ้านแถบนี้ แต่ว่าที่น่าแปลกค่ะก็คือนอกจากชุดสบายที่มีคนนำมาถวายแล้วนะคะ ยังมีของเล่นค่ะ ทั้งกีตาร์นะคะ รถเด็กเล่นถูกวางอยู่บริเวณที่ถวายผ้าสบาย รวมด้วยจำนวนหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดที่แปลกแตกต่างไปจากการบูชาเจ้าแม่ตะเคียนที่เคยพบเห็นทั่วไปนะคะ จากการสอบถามนายภูชัยถินกระโทกผู้ใหญ่บ้านดอนทะยูงแห่งนี้เล่าว่า ต้นตะเคียนเหล่านี้ถูกค้นพบอยู่ภายใต้ลำน้ำจักราช ในขณะที่ได้ทำการขุดลอกลำน้ำเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และก็ถูกนำมารวบรวมเอาไว้ที่วัด เนื่องจากชาวบ้านมีความเชื่อว่า ต้นตะเคียนนะคะจะมีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่นะคะ จึงได้นำเอาผ้าสามสีเจ็ดสีมาผูกเอาไว้ เป็นการแสดงออกถึงความเคารพบูชาตามความเชื่อ แล้วก็พากันกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภต่างๆ ที่ผ่านมาก็ทราบข่าวว่ามีผู้ที่สมหวังจากคำอธิษฐาน รวมถึงได้ลาภลอยจากการถูกหวยเป็นจำนวนมากค่ะ จึงได้พากันนำเอาชุดสบายและเครื่องเซ่นไหว้มาแก้บนอย่างที่เห็น ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ แต่ว่านอกจากความเชื่อเหล่านี้แล้วนะคะ อยากจะให้สังคมมองในมุมที่ว่าต้นตะเคียนเหล่านี้ได้เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้านชุมชนนะคะ เพราะกว่าที่จะมีการรวบรวมต้นตะเคียนทั้งหมดนี้มาไว้ที่เดียวกันได้ค่ะ ก็มาจากความร่วมแรงร่วมใจที่เป็นหนึ่งเดียวกันของชาวบ้านในหมู่บ้าน จึงทำให้ได้เห็นต้นตะเคียนเหล่านี้มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง ส่วนในเรื่องของการที่มีคนนำเอาของเล่นมาถวายต้นตะเคียนนอกจากชุดสบายนั้นนายวิรพันธ์ทุ่มกระโทกวัย ห้าสิบสอง ปี ชาวบ้านดอนทะยูงค่ะ ก็เล่าว่ามีหลายคนที่มาไหว้ขอพรต้นตะเคียนเหล่านี้ และบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนได้ไปให้โชคลาภนะคะ อ่า ซึ่ง เจ้าแม่ตะเคียนค่ะจะพาเด็กไปด้วยนะคะ จึงคิดว่าน่าจะเป็นลูกของเจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็เมื่อได้โชคลาภตามที่เจ้าแม่บอกมาแล้ว คนที่ฝันเห็นค่ะ ก็เลยได้นำชุดสบายมาแก้บนให้กับเจ้าแม่ตะเคียน แล้วก็ไม่ลืมที่จะหาของเล่นเด็กมาถวายลูกของเจ้าแม่ตะเคียนด้วยอย่างที่เห็นนะคะ ก็เกิดจากที่มีคนฝันถึงค่ะ แล้วก็ได้นำของเล่นมาถวายดังที่เห็นนะคะ